นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกทีหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดมีทั้งแปดและเก้าสิบมีทั้งแปดและเก้าสิบนับอีกทีนับอีกที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับเลขกันเถอะนับเลขกันเถอะหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบมาพูดไปพร้อมๆกันมาพูดไปพร้อมๆกันลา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 
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูเมย์มีทักษะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกทำแล้วก็รู้จักตัวเลขกันค่ะ เอ๊ะ เด็กสังเกตเห็นสิ่งของบนโต๊ะคุณครูเมย์ไหมเอ่ย วันนี้เราจะมารู้จักแล้วก็ฝึกเขียนตัวเลขอะไรกันนะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับสิ่งของที่อยู่บนโต๊ะคุณครูเมย์กันหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆมาช่วยคุณครูเมย์นับกันเลยนะคะ เรามาดูบนโต๊ะคุณครูเมย์ตรงนี้ก่อนค่ะ เอ๊ะ สัตว์มีทั้งหมดกี่ตัวนะ เริ่มนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อะไรนะ สี่ สี่แล้วก็อะไรเอ่ย ห้า เห็นไหมคะเด็กๆ สัตว์มีทั้งหมดห้าตัว เอ๊ะ แล้วสิ่งของทางนี้ล่ะ มีทั้งหมดกี่อย่างนะ
เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิ่งของบนโต๊ะคุณครูเมย์นะคะเด็กๆคะ มีจำนวนอย่างละห้านะคะ
ค่ะเด็กๆ เด็กๆ นับตัวเลขได้แล้ว เราก็จะมาฝึกเขียนเลขอะไรกันคะ เลขห พุงป่องนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆช่วยนับรูปภาพดูสิคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะเด็กๆคะ เด็กๆเรียนเลขห้า เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนกันเลยนะคะ เด็กๆยกนิ้วขึ้นมาเลยค่ะ นิ้วชี้เด็กๆอยู่ไหนเอ่ย นิ้วชี้แปลงร่างเลยค่ะ กลายเป็นดินสอเลยค่ะ เด็กๆเขียนในอากาศพร้อมกับคุณครูเมย์เลยนะคะ พร้อมแล้วเราจะมาฝึกเขียนเลขห้ากันค่ะ คุณครูเมย์จะเขียนให้เด็กๆดูก่อนหนึ่งครั้งนะคะ และเด็กๆสังเกตนะคะว่าเลขห้าจะเริ่มเขียนยังไง จากนั้นเด็กๆเขียนตามคุณครูเมย์นะคะ อ่าเราจะเริ่มชึบขีดเส้นตรงยาวลงมานิดนึงนะคะ พุงป่องชึบ แล้วก็ใส่ เส้นตรงนอนข้างบนนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะเด็กๆ ดูนะคะ เส้นตรงยาว พุงป่อง แล้วใส่เส้นตรงนอนข้างบนค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้เลขห้าพุงป่องแล้วอ่ะ คราวนี้เด็กๆ ฝึกเขียนพร้อมกับคุณครูเมย์ได้เลยค่ะ พร้อมแล้ว เส้นตรงยาว พุงป่อง เส้นตรงนอนข้างบนค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เส้นตรงยาว พุงป่อง ใส่เส้นตรงนอนด้านบน เห็นไหมคะเด็กๆ ก็จะได้เลขห้าพุงป่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนในใบงานฝึกทักษะตัวเลขห้ากันเลยค่ะ สำหรับใบงานฝึกทักษะเด็กๆวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขอะไรเอ่ย เลขอะไรคะ เลขห้าพุงป่องนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ หน้าตาแบบนี้เราจะเรียกว่าเลขห้า เอ๊ะ เด็กๆช่วยคุณครูเมย์นับไอศกรีมหน่อยสิคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ เริ่มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อะไรคะ สี่ แล้วก็ห้า เห็นไหมคะเด็กๆคะ ไอศกรีมมีทั้งหมดห้าอันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำใบงานกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เขาให้เด็กๆทำอะไรเอ่ย เขาให้เด็กๆระบายสีที่มีตัวเลขอะไรคะ ตัวเลขอะไรเอ่ย พุงปอง ตัวเลขห้าค่ะ เด็กๆหยิบสีมาระบายได้เลยค่ะ ที่เป็นเลขห้านะคะ เริ่มระบายเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ เราระบายสีเลขห้ากัน มีหลายตัวมากเลยใช่ไหมคะ เลขห้ามีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย เด็กๆช่วยกันดูสิลูก ระบายไปแล้ว เด็กๆระบายสีไปแล้วเลขห้ามีทั้งหมดกี่ตัว ที่อยู่ในวงกลมลูกโป่งนะคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะเด็กๆ เด็กก็ระบายสีทั้งหมด ห้า ตัวเลขเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว เราก็จะมาเขียนตามเส้นประเลขห้ากันนะคะ เรามาฝึกเขียนกันเลยค่ะ เริ่มจากอะไรเอ่ย เส้นตรงยาว พุงป่องชุบ แล้วก็ใส่เส้นตรงนอนด้านบนค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆ เลขห้าพุงป่องเราก็ได้แล้ว เส้นตรงยาว พุงป่อง เส้นตรงนอนข้างบนค่ะ ค่ะเด็กๆ เส้นตรงยาว พุงป่อง แล้วก็เส้นตรงนอนสุดท้ายเราก็จะได้เลขห้าพุงป่องกันแล้วนะคะ ใบงานในหน้าที่หนึ่งค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูใบงานในหน้าที่สองกันเลยนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องของเลขอะไรเอ่ยคะ เลขห้าค่ะ เก่งมากเลย เขาให้เด็กๆนับรูปภาพในแต่ละช่องนะคะ แล้วก็จับคู่โยงเส้นให้ตรงกับตัวเลขนะคะ ตัวเลขมีตั้งแต่เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าค่ะ นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเด็กๆมานับรูปภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆดูเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนค่ะลูก เด็กๆเห็นรูปภาพหรือยังคะ รูปภาพที่มีหนึ่งรูปอยู่ตรงไหนเอ่ย เอ๊ะ ใช่พัดลมหรือเปล่านะ พัดลมใช่ไหมคะ มีหนึ่งอันหรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ หนึ่งอันอยู่ไหนเอ่ย ก็คือโต๊ะนั่นเอง เด็กๆสังเกตเลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ ลากมาคู่กับโต๊ะได้เลยค่ะ ชึบ เสร็จแล้วค่ะเลขหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ต่อไปอะไรลูก สอง เอ๊ะ รูปภาพไหนมีจำนวนสองนะ ใช่นาฬิกาไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เด็กๆนับดูซิอันไหนมีสอง เด็กๆนับดูสิคะรูปภาพไหนมีจำนวนสอง หนึ่ง สอง ก็คือเก้าอี้นั่นเองค่ะ เด็กๆเจอรูปภาพแล้ว เด็กๆสังเกตตัวเลขสิลูก อันไหนคือเลขสอง นี่เลขสองอยู่ตรงนี้ค่ะ เด็กๆก็ลากลงมาที่เก้าอี้ได้เลย เพราะว่าเก้าอี้มีจำนวนสองนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะหารูปภาพที่มีจำนวนสามค่ะ เลขสามยึกยักเหมือนกับใบหูเลยนะคะ เด็กมาสังเกตรูปภาพเลยค่ะ ที่เหลืออยู่รูปภาพไหนเป็นจำนวนสามคะ เอ๊ะ ใช่กับนาฬิกาหรือเปล่า สาม ไม่ใช่นะคะ เด็กๆเห็นพัดลมใช่ไหมลูก มีทั้งหมดจำนวน สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ ฉะนั้นเด็กๆก็ทำไมเลย ลากเส้นเลขสามไปคู่กับพัดลมเลยค่ะ พัดลมมีจำนวนสามนะคะ ต่อมา สาม แล้วก็อะไรเอ่ย สาม แล้วก็สี่เหมือนเรือใบนะคะเด็กๆ เรามาสังเกตรูปภาพกันเลยค่ะ รูปภาพที่เหลือที่มีจำนวนสี่นะ นาฬิกาใช่ไหมคะ นับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะเด็กๆคะ นาฬิกามีจำนวนสี่ นาฬิกาก็จะคู่กับเลขสี่เรือใบ เด็กๆก็ลากลงมาเลยนะคะ ชึบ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  แล้วก็จำนวนตัวเลขสุดท้ายก็คือเลขอะไรเอ่ยคะ ที่เราได้เรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือเลขห้าพุงป่องนั่นเอง เอ๊ะ มีรูปภาพที่เหลืออยู่จำนวนห้า เด็กช่วยกันนับสิว่าใช่ห้าหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมคะเด็กๆ รูปภาพที่เหลืออยู่มีจำนวนห้า ฉะนั้นเด็กๆทำไมเลย ลากเลขห้าไปคู่กับรูปภาพที่มีจำนวนห้าได้เลยค่ะ ชึบ เพียงเท่านี้เห็นไหมคะเด็กๆ ใบงานฝึกทักษะวิชาคณิตศาสตร์ของเด็กๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ มีทั้งหมดสองหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ